แม่จะกลับแล้วค่ะเสร็จแล้ว ไม่ลงไม่ได้ค่ะพี่โตไม่เล่นแล้ว ไม่เดี๋ยวตกค่ะ งอมบ่ย่อมกลับละบานนี้ ป้าอ้วนหนาวป้าเจ้าป้าหนาวค่ะ ถือรองเท้าให้น้องลูก ไม่หนาวค่ะอากาศเสี่ยวเอาจักหน่อยอยู่ เมื่อกี้มาจากอุบลสนามบินอุบลกับฝนตกจ้ะ
หยุดหยุดไม่
จะกลับบ้านแล้วนะคะ
เจ็บมากเลยค่ะ ไม่ ป้าตีเจ็บนะ
จับน้องหน่อยค่ะ ไม่ก็รอก่อนค่ะเดี๋ยวให้ป้ามารับ <laughs> บ่ย่อมขึ้นน่ารักสวัสดีค่ะลุงเคนบ่เป็นไหหาหลานแล้วติจ้าสันเพิ่นโทรมาอยู่จ้า พี่โต้อย่าเดินอย่างนั้นลูกเดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวน้องอยากไปหา
เอาใส่ขาตั้งมันบ่มีบ่
บ่
เอา
ยายเอิงยายเอิงจับแน่นั่น ระวังนะคะขาหลุดปุกแล้วหัน ยับบ่ลุกบ่ <laughs> ใส่รองเท้าค่ะ
ใส่รองเท้าไปค่ะ
ไปหาแม่พ่อไปแล้ว
มันยืดออกไปซื้อๆมันไม่มีเสาค้ำพร้อมเลย
แม่น่าจะมีเสาเนาะ
แม่นอยู่มันก็
มันเป็นตาหัก
โอ้เฮาอีกแล้วฮัก
ป้าค่ะพ่อเสร็จแล้วพ่อแม่เสร็จแล้วลูก
เช็คอินแล้วค่ะ บรรยากาศได้
เอาไม่ค่ะบ๊ายบายเลย
ว่าสิบ่คำ
บ๊ายบายหนูจะกลับแล้วนะคะ ดึงดึงดึงเข้าให้ดึงนั่นเห็นว่าโตมันสิบแตก เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ ไหนแม่จ๋าอยู่ไหน โน่นไงแม่ นั่นไงแม่หนู กลับบ้านดีกว่า ถือขนมเนี่ยเด้อ
ไปจับพื้นไปจับพื้นเอา
โอ้ย
เดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเด้อเดินนางเด้อตึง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  พอแค่นี้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ป้าเอ็นด้วยเหรอ
เอาแอนเดินนางเด้อก่อน ไม่ ไปแล้วลากแขนอายไปแล้วอ่ะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน
อ่ะบ๊ายบาย
นุ่นบ๊ายบายบ๊ายบายพุ่น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ละ พี่โต้จะเสียงให้มันหมอแคนนะ
อ่ะไป
อ่ะรอเลย
อ่ะระวังนะคะจับดีๆค่ะโอเค
เนี่ยหนูไม่กลัวเหรอลูก นี่หนู มานี่เนี่ย ยูซื้อกับรุดออกมาเลย
กลัวไหม
นางเดินละเด้อเด้อนางเดินทำไมกวาง
สตรอเบอรี่แสดงว่าเราต้องมีสตรอเบอรี่อยู่ในนั้นก็จะเลือด
อ่าฮะ
เชอรี่ด้วยนะ
นั่นเชอรี่
เออเชอรี่เหรอ
เอาไปทางไหนไปทางไหนเอาเดินเดินเดินไปไป มาพี่โต้มากับน้อง กลัวควายไหมล่ะควายควายควาย เดินดีๆเดี๋ยวตกค่ะ กระโดดค่ะ ฮึบ ฮึบไปเดินค่ะ ไปลูกไป เดินลูกเดินเร็ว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 ป้าเจ๋วจะกลับบ้านก่อนแล้วอ่ะ มาทางนี้ no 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 กลัวกลัวไม่ไปทางนั้น กลัวไม่ไปทางนั้นมาทางนี้ ป้าจะกลับก่อนแล้วไปเร็วๆพี่โต้จะกลับแล้วอ่ะ ไปค่ะ กระโดด อ๊บ